อืม อ้อยก็อยากงามงาม อ้อยก็ได้ อ้อยก็อยากงามแฮง เบิ่ง แต่ว่ามันโกยไงโพดมันสิงามได้บ่นี่ อ้อยก็ได้ นะเพราะมันไตใกล้เอารถ อืม พอนั่งตะโกะตะแก่อยู่ นี่ มันยังตายไปน้ำเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ ตายไปน้ำเรื่อยๆ มันขึ้นอีกแล้ว พี่น้องมันขึ้นมันเป็น เป็นอะไรยังก็ หนอนกินยอดมันพี่น้องหลายคักหลายแน่ เอ้ย โพดกับโพ หนอนกินยอดมันหลายคักหลายแน่ แน่ มันกินแทบทุกต้นเลย กินแทบทุกต้น มึงได้บะบะยังกินดีคัก โอ้โห กินเบิ้ง กินหอดใส มันสิกินหอดใสล่องมึง พี่น้องพาไป พาไปอ่านเปิดน้ำ ต่อไป เอ๊ะงามคักหญ้า หญ้าก็งามคัก โอ้โห อยากงาม อยากงาม อันนี้ปิดไว้เนาะค่ะปล่อยทีละ ปล่อยทีละเก้าแถวมีทิพแถว โอ้ สายก็แตกดีดีดีสายเพิ่นก็ได้ จะเป็นเพราะหยัง เปิดให้มันตลอด แตกดงด่างดงแดงอยู่ โอ้น้ำแห้งครับ แห้งพี่น้อง เอ้ยมันแตก มันก็แตกค่ะพี่น้อง แตกแตก บ่ได้เอาผ้ายางมา อืม อ่ะอันนี้ก็หัวพี่น้องเอ้า อันนี้ก็หัวเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวต่อสายก่อนค่ะ